กาลครั้งหนึ่งพึ่งผ่านไม่นานนี้บังเอิญมีเรื่องราวมาเล่าขานถึงยายป้าตาปรือที่ชื่อยานชอบปลุกปั่นป้ายสีและตีรวนเมื่อเริ่มแรกแทรกเข้ามาเซาสีเชิงตำหนินี่นั่นจนปั่นป่วนแซะลุงป้าอะไรควรไม่ควรแถมยียวนถ้าทําไม่ตามใจ นับว่าเป็นหญิงชราที่น่าเบื่อไม่ช่วยเหลือยังติตำหนิใส่แต่ไม่ด่าฝั่งโน้นให้หม่นใจเหมือนผูกได้เป็นเสี่ยวพวกเดียวกันทั้งลุงป้ารู้ไถแต่ไม่พูดเพราะปากหมุดทนายที่หมายมั่นคือไอดอนคนดังของนางยานเพื่อให้ท่านมาดูสู้คดี ช่วงที่ลุงแจ้งให้ทนายทราบนางขยับเลื่อนชั้นทุกวันวี่หวังแจ้งเกิดเฉิดฉายในคดีทั้งๆท,ที่เศษเสี่ยวไม่เกี่ยวเลยแค่เซเลปเอฟซีที่คลั่งไครปลื้มทนายหล่อเลิศยังเปิดเผยใครแตะท่านยานเถียงไม่เลี้ยงเลยแถมยังเงย้ยแขวนเขาให้ร้าวราน จึงคิดว่าค่านั้นสำคัญนักถ้าเอ่ยปากต้องทำดังคําขานสำคัญตัวมั่วนิ่มเป็นทีมงานเข้าวงการปานว่าเป็นทนายประดิษฐ์คำพร่ำบ่นเหมือนคนบ้าเสนอหน้าตักเตือนสร้างเงื่อนไขลุงต้องทนฟังคําที่ยามใจเพราะทนายคนเก่งเกรงใจมัน ยานรู้ไหมทนายมิให้ค่าคิดแค่ว่ากะเกณฑ์ไว้เป็นฐานเพื่อศัตรูที่สร้างมารังควานให้นางยานออกตัวเอาทัวลงเมื่อทนายใคร่ครวญอย่างท่วนทีจึงยินดีว่าความตามประสงค์ส่งผลให้ใย,ายยานต้องงันงงจนเสียทรงหน้าบูดเหมือนตูดแมว หลังจากนั้นยานหลุดจนสุดกูจนโลกรู้ว่าชั่วชั้นหัวแถวให้คนบ้ามาดูก็รู้แกวที่จริงแล้วแฝงเงาเพื่อเข้ามาไม่อาจซ่อนความจริงจึงวิ่งแจ้นยิ่งความแค้นแน่นใจยิ่งใกล้บ้าเหมือนมีไฟไม่ลุกในลูกตาแล้วลามมาเผาใจจนไม่เกรียม นั่งปารีดกริตลั่นจนบ้านไหวแม้บรรลัยไม่ท้อจะขอเสี้ยมให้แยกย้ายไม่อาจจะจัดเตรียมโดยหวังเสี้ยมไอดอ้นให้ถอนตัวเริ่มตีไข่ใส่สีทีละนิดแล้วเบือนบิดตีรวนจนท่วนทั่วพอทนายขุนข้องจนหมองมัวเรือที่รั่วเลยจมจนสมใจ เมื่อหมดจดงดง,งามไปตามแผนก็วิ่งแจ้นเปิดช่องเล่นของใหม่เอานิ้วจิ้มพิมพ์ด่ามันช้าไปไม่สะใจเมาด่าดีกว่าเราหวังแจ้งเกิดเปิดทริปทำคลิปด่าไม่เห็นหน้าเสียงใสเหมือนวัยสาวนึกถึงภาพงามงอนที่อ่อนเยาว์ประมาณสาวลิซ่าที่น่ารัก เลยนึกคลึ้มขึ้นมาเปิดหน้าไล้ความบรรลัยจึงเผยเลยประจักษ์หน้าละไม้คล้ายลิงเป็นยิ่งนักวันที่หักชนรั้วหรือผัวตีเมื่อความแค้นแน่นสวงอย่างหน่วงหนักก็แกว่งปากใส่ร้ายและป้ายสีเกณฑ์ผงเปรตเจ็ดป่าช้ามาราวีล้วนพูดผีเด็กสร้างของนางยานเอาความชั่วนำร่องไม่ต้องเก็ก แม้แต่เด็กคนชรามันด่าลั่นความชั่วช้าหน้าชังของนางยานนั้นเข้าขั้นอุบาทประหลาดคนเมื่อนางยานอาวกาศได้สาดแสงยิ่งเติมแต่งความเท็จไรเหตุผลตบเกียห้าด่ามั่วทุกตัวคนจนหน้าโดนส่งโรงบาลสีธัญญาผัวเห็นนางนั่งไลฟ์อยู่ในบ้านเลยด่าลั่นกลางไลฟ์สขายหน้า รีบปิดไล้หายวับไปกับตาโดนบาทาหรือเปล่าลองเดากันแม้ตั้งแท่นแขวนด่าจนตาคล้ำมิอาจข้ามลุงพลให้พ้นผ่านถึงจะแขวนลุงป้ามาช้านานแขวนจนยานป้าลุงยิ่งรุ่งเรือง